เห็นน้องฌรไหม
ไม่เห็น
น้องฌรอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
นี่มาถามพี่พาว พี่พาวเห็นน้องฌรไหม
โอ้ยไหนอ่ะโอ้ยไหน
น้องฌรอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีใครเห็นน้องฌรเลย
อ้าวเหรอ
อ้าวป๊าป๊าเห็นน้องฌรไหม
ไม่เห็นเลยอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวอยู่ไหนแล้วเนี่ย
น้องฌรอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยน้องฌรอยู่ไหนอ่ะ อากงเห็นน้องฌรไหม เฮ้ย น้องฌรหายไปไหนไปถามมาม่าก่อน น้องฌรไปไหนอ่ะ อาม่าอาม่าอาม่าเห็นน้องฌรไหม
ไม่เห็นเลย
เอ้า น้องฌรหายไปไหนอะ
อ่ะ ถามน้องบิถามน้องชาย
น้องชายน้องชายเห็นพี่ฌรไหม เห็นพี่ฌรไหม ไม่เห็นหรอ
อ่ะถามมาม้า
มาม่าเห็นพี่ฌรไหม
ไม่เห็นเลย ไหน
พี่ฌรหายไปไหนนะ พี่ฌร
น้องฌรเหมือนเธอมากเลยอ่ะชอบใครก็เดินตามต้อยต้อยต้อย จริง แอนเดอไม่ชอบอาบน้ำเหมือนกันอีกต่างหาก
เฮ้ย
อ้าวแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะเดินตามโกอยู่อ่ะ ว่ายังไง ว่ายังไงครับ อร่อยไหมลูก ปรุย และคนนี้คือเจ้าแห่งการกิน น้องช้าง
ใครเรียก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 
โอ้ น้องช้าง
น้องฌรอยู่ไหน น้องฌรอยู่ไหน น้องฌร มองไม่เห็นเลย อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ น้องฌรอยู่ไหนโกเบน น้องฌรอยู่ไหนคะ
กูมีสี่ขาเหรอ
เฮ้ย ไหน อ้าวน้องฌรอยู่นี่เอง เจอแล้ว หาตั้งนานแน่ หาตั้งนาน
เอาสาม
อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ฌรนะครับ